หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่ 2 ประจำวันจันทร์ที่ 16 สิงหาคม 2564 รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจตลาด เข้าใจหุ้น และก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูนพันธ์วัฒนาวงศ์เหมือนเดิมครับ ครับสำหรับ SET Index วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอาการเนี่ยมันเหมือนเป็นภาพของ panic sell เหลือเกินนะครับคือแรงขายเนี่ยมากันถาโถมมากในช่วงเช้านะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอตลาดหุ้นปิดมาเนี่ยอาการเนี่ยคนละอารมณ์กับช่วงเช้าเลย แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน่ะไปดู กราฟแท่งเทียนนะครับของหุ้นหลายๆตัวน่ะมันจะเป็นภาพคล้ายๆกับลูกอ๊อดเลยนะครับคือมีหัวกลมๆอยู่ด้านบนนะแต่ว่ามีหางชี้ยาวนะครับอยู่ในด้านล่าง ซึ่งถ้าเกิดว่าไปดูในรายละเอียดของภาพตลาดนะก็ต้องบอกว่าจริงๆวันนี้เนี่ย มันก็ไม่ถึงกับแย่นะมันมีเหลี่ยมมุมที่น่าสนใจซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดบวกไป3จุดนะครับปิดที่ 1,531 จุด ก็ปรับตัวขึ้นประมาณสัก 0.2% ก็ใกล้ๆกันในเอเชียนะครับวันนี้เอเชียเนี่ยนะครับแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเอาว่าติดลบประมาณสัก 0.1% แล้วก็อาเซียนนะครับบวกเฉลี่ยประมาณสัก 0.4% คือในภาพใหญ่ของเอเชียนะครับมันก็เป็นภาพคล้ายๆกันนะครับคือตลาดหุ้นตอนนี้มันแทบจะไม่ไปไหนนะครับเพราะว่ามันเกรงๆกันอยู่2เรื่องนะครับเรื่องที่1ก็คือเรื่องของนโยบายการเงินของฝั่งธนาคารกลางของอเมริกาเนี่ยก็ยังงงๆกันอยู่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเอายังไงดีเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาหลายๆตัวนะมันก็มีทั้งภาพที่ดีกว่าคาดและก็แย่กว่าคาดนะครับเพราะงั้นไอ้ตัวเลขแบบเนี้ยก็เลยทำให้นักทุนเริ่มลังเลแล้วว่าในการประชุมนะครับของธนาคารกลางสหรัฐที่แจ็คสันโฮนะครับในช่วงปลายเดือนนี้ภาพมันจะออกมาเป็นไงกันแน่นะครับซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นช็อตที่สำคัญละว่าการดำเนินนโยบายการเงินในระยะถัดไปของเฟดเนี่ยมันจะไปในท่าไหนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เกรงๆกันนะครับไม่รู้ว่ามันจะออกหน้าไหนนะครับสิ้นเดือนถึงจะรู้นะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ยังกังวลกันอยู่นะครับก็เรื่องของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าซึ่งตอนนี้ก็แพร่ระบาดไปทั่วโลกแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามาดูในภาพของเหลี่ยมแล้วนะครับคือถ้าเกิดว่านโยบายการเงินยังคงเป็นภาพของการผ่อนคลายต่อไปเนี่ยอันนี้มันก็น่าจะดีกับตลาดหุ้นแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดว่าเรื่องของ โควิดสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับเรียกว่าทะลุทะลวงไปหลายๆประเทศแบบนี้ตลาดหุ้นมันก็พร้อมจะลงได้เช่นกันเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยพร้อมที่จะขึ้นและก็พร้อมที่จะลงนะครับมันก็เลยเป็นอาการของตลาดที่เรียกว่าเป็นตลาดที่เปราะบางมากๆนะครับคือนักลงทุนเนี่ยก็เรียกว่าพร้อมที่จะทิ้งหุ้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันเองก็ ไม่กล้าที่จะซื้อหุ้นนะครับซึ่งในบ้านเรานะครับคือนอกจากจะเป็นประเด็นเหล่านี้แล้วนะครับเราเนี้ยก็มีประเด็นที่เป็นไฮไลท์ส่วนตัวด้วยก็คือเรื่องของการประชุมใหญ่ของศบคนะครับซึ่งข่าวก็ออกมาบอกว่าวันนี้จะคุยกันอยู่2เรื่องเรื่องที่1ก็คือเรื่องของการผ่อนคลายกิจกรรมร้านค้าในห้างสรรพสินค้านะครับเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณสัก4กิจกรรมส่วนเรื่องที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของตอนนี้มันกำลังจะครบกำหนดเรื่องของการล็อกดาวน์29จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มแล้วในวันที่18สิงหานะครับคนก็มาลุ้นว่าจะมีการขยายพื้นที่หรือว่าขยายเรื่องของเวลาต่อไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่เสริมเข้ามาของประเทศไทยนะครับ คราวนี้การเคลื่อนไหวของ SET Index นะครับตอนเช้าอย่างที่บอกคืออารมณ์เนี่ยมันเหมือนเป็นภาพของ panic sell เลยคือเปิดมา15นาทีเนี่ยต้องบอกว่าลงกันทั้งตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดใหญ่คือ SET MAI นะครับหรือว่าหุ้น Big Cap SET 50 SET 100ก็ปรับตัวกันลงเละเทะเลยนะครับแล้วก็ไปทำจุดต่ำสุดบริเวณ 1,513 จุดซึ่งตรงนั้นอ่ะมันเป็นการหลุดนะครับเส้นค่าเฉลี่ย EMA 200 วันที่ 1517 ไงอันนี้ถือว่าหลุดนะครับซึ่งประเด็นในตอนเช้าน่ะสิ่งที่ตลาดกังวลคือว่าในการประชุมศบคเนี่ยนะครับจะมีการขยายพื้นที่ล็อกดาวน์หรือเปล่าหรือว่าจะมีการล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นนะครับจาก 29 จังหวัดเป็น 40-50 จังหวัดหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ตลาดกังวลก็เลยทำให้ช่วง 15 นาทีแรกนะก็คนที่เรียกว่าอยากจะปิดความเสี่ยงนะก็เรียกว่าขายหุ้นกันออกมาก่อนเข้ามาดูก่อนดีกว่าว่าสุดท้ายศบคจะเอายังไงตอนนี้ขอถือเงินสดก่อนนะครับมันก็เลยทำให้เราเห็นภาพการเรียกว่า sell off กันในช่วง 15 นาทีแรกนะครับซึ่งในช่วงเช้านะครับแม้ว่าจะมีความกังวลเรื่องของการประชุมศบคในช่วงบ่ายนะแต่จริงๆแล้วนะมันก็มีข่าวดีเข้ามาช่วยนะครับก็คือเรื่องของสภาพัฒน์นะครับก็ได้มีการเปิดเผยตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ของบ้านเรานะครับปรากฏว่าขยายตัวได้ดีกว่าคาดนะอยู่ที่ 7.5% นะครับซึ่งตลาดคาดไว้ว่าจะขยายตัวประมาณสัก 6.6% อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าตลาดเองกลับไม่ให้น้ำหนักกับเรื่องนี้นะเพราะว่าการขยายตัวที่เยอะแบบนี้นะจริงๆมันเป็นเรื่องของฐานที่ต่ำแล้วก็เป็นประเด็นเรื่องของการส่งออกซึ่งตลาดก็รับรู้ประเด็นนี้ไปพอสมควรแล้วนะครับเพราะงั้นช่วงเช้านะเป็นช่วงที่คนกังวลนะครับปิดความเสี่ยงไว้ก่อนก็เลยเป็นภาพของการเทขายกันลงมานะครับ แต่ว่าพอช่วงบ่ายนะครับพอมีการประชุมศบคนะสุดท้ายนะมันก็ได้ข้อสรุปมาประมาณสัก 3-4 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือเรื่องของการผ่อนคลายกิจกรรมในห้างสรรพสินค้านะสุดท้ายนะก็ยอมให้เปิดนะแต่ว่ายอมให้เปิด 1 กิจกรรมจาก 4 กิจกรรมที่เสนอมานะครับก็คือยอมให้ธนาคารพาณิชย์ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านะครับก็สามารถเปิดได้นะครับในขณะที่ร้านขายพวกมือถืออุปกรณ์ IT อะไรต่างๆอันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดได้นะแต่ถามว่ามันเป็นข่าวดียิ่งใหญ่ถึงขนาดตลาดหุ้นขึ้นไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ ส่วนประเด็นที่2นะครับก็เป็นประเด็นเรื่องของการขยายการล็อกดาวน์นะครับหลังจากวันที่ 18 สิงหาเนี่ยมันจะครบกำหนดใช่ไหมครับ29 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มก็ขยายไปอีก 12 วันนะครับไปสิ้นสุดเอาวันที่ 31 สิงหาคมนะครับก็ถามว่าเรื่องนี้เซอร์ไพรส์ตลาดไหมจริงๆแล้วนะมันก็ไม่เซอร์ไพรส์นะเพราะว่าเราเห็นการติดเชื้อระดับ 20,000 กว่าคนแบบเนี้ยมันก็คงไม่รีบผ่อนคลายหรอกนะครับเพราะฉะนั้นการขยายเวลาล็อกดาวน์ไปอีก 12 วันไปถึงสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับส่วนประเด็นที่3เนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นบวกเหมือนกันนะก็คือเรื่องของการจัดหาวัคซีนนะครับที่ประชุมก็บอกว่าจะมีการจัดหาวัคซีนไฟเซอร์อีก 10 ล้านโดสซีโนแวคอีก 12 ล้านโดสแล้วก็อื่นๆอีก 10 ล้านโดสนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเล็กๆนะเพียงแต่ว่าจะเอามาได้จริงหรือเปล่า ส่วนเรื่องที่4นะครับก็จะเป็นเรื่องของโปรแกรมในการให้นักท่องเที่ยวที่มาอยู่ภูเก็ต 7 วันสามารถไปเที่ยวในพื้นที่อื่นได้นะครับอีก 7 วันครับอันได้แก่พังงากระบี่สมุยสุราษฎร์นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ดังนั้นนะครับจะเห็นว่าประเด็นทั้ง4ที่ออกมาจากศบคนะครับมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรที่เลวร้ายจนเกินไปนักนะครับเรื่องของการเปิดธนาคารมันก็ถือว่าก็พอทนนะครับเรื่องของการขยายเวลาล็อกดาวน์มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเรื่องของการจัดหาวัคซีนมันก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำอยู่แล้วนะครับเรื่องของการใช้สูตรการเที่ยวแบบ 7+7 ที่ภูเก็ตแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงมันก็เป็นสิ่งที่มันควรจะเกิดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่ร้ายแรงนะครับมากไปกว่าเดิมมันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นพอเห็นข่าวแบบเนี้ยนะครับก็ค่อยๆขยับตัวขึ้นนะครับแล้วก็ไปปิดที่ 1,531 จุดนะปิดบวกไป 3 จุดเฉยเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับเหลี่ยมมุมที่ 1 ก็คือว่ามันเป็นการสะท้อนว่าแนวรับสำคัญนะครับ1517นะครับเส้นค่าเฉลี่ย200 วันยังคงเป็นแนวที่เอาอยู่นะฮะ ส่วนหุ้นที่ช่วยพยุงตลาดในเชิงบวกวันนี้นะครับหลักๆก็ยังคงเป็นหุ้น Big Cap นะครับที่เด่นที่สุดก็จะมี 2 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของพลังงานนะครับถ้าเกิดเข้าไปดูในรายละเอียดจะเห็นว่าแต่ละคนน่ะก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะบวกกันคนละ 1-2 ช่องทั้งกลุ่มเนี่ยช่วยพยุงตลาดได้ประมาณ 1 จุดนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มแพคเกจจิ้งนะครับแต่กลุ่มนี้ไม่ได้ช่วยทั้งกลุ่มนะพระเอกมีคนเดียวก็คือ SCGP นะครับ วันนี้นะครับราคาหุ้น SCGP นะครับก็เรียกว่าทำ new high เลยนะครับซึ่งหุ้นตัวนี้นะครับมันก็คือหน้าเทรดอย่างที่ผมเล่าให้ฟังใช่ไหมคือหุ้นอะไรก็ตามที่งบมันออกมาดีนะครับแล้วข้างหน้าเนี่ยมันยังดีต่อแต่ว่าราคาหุ้นน่ะมันถูก take profit ทำอะไรลงมาแล้วราคาหุ้นมันเริ่มยืนได้แรงขายเริ่มหมดพอมันม้วนขึ้นมาจ่อเบรกแบบนี้นะครับมันก็มีโอกาสที่มันจะปรับตัวขึ้นนะครับว่าหน้าเหตุแบบนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้ง่ายมากๆเลยนะครับก็ไปไล่ดูนะหุ้นตัวไหนที่งบมันออกมาดีแล้วมันถูก take profit แรงๆพอแรงขายมันเริ่มหมดนะครับคนที่เป็นนักทุนที่เป็นเชิงปัจจัยพื้นฐานเขาจะรู้ว่าเฮ้ยข้างหน้ามันยังดีอยู่เขาก็จะมาไล่เก็บกันแล้วหุ้นมันก็จะเดินหน้าต่อนะหน้าเทรดแบบนี้เป็นหน้าเทรดที่ง่ายมากเลยนะครับลองไปไล่ดูนะหุ้นตัวไหนที่งบออกมาดีมากแล้วครึ่งปีหลังยังดีต่อปีหน้าดีต่อนะครับไอ้พวกเนี้ยน่าสนใจมากถ้ามันถูก take profit ลงมานะครับ ส่วนชุดหุ้นที่กดตลาดในเชิงลบวันนี้นะครับก็จะมีอยู่2กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือกลุ่ม ICT นะครับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มสื่อสาร กลุ่ม ICT วันนี้นะครับก็คือหุ้น Advance นะครับวันนี้ Advance เนี่ยมีการขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับจ่ายปันผลนะครับ3บาท45สตางค์นะครับการปรับตัวลงประมาณสัก3บาท50สตางค์เนี่ยก็กดตลาดได้ประมาณ 0.9 จุดนะครับส่วนกลุ่มสื่อก็คือ BEC นะครับแม้ว่าวันนี้นะครับจะรายงานกำไรสุทธินะครับในไตรมาส 2 ถึง185ล้านบาทให้ภาพของการ turnaround นะจากขาดทุนมาเป็นกำไรแต่ปรากฏว่าวันนี้ราคาหุ้นปรับตัวลงถึง 16% ครึ่งฟลอร์เลยนะครับเขาบอกว่าสาเหตุหลักๆเกิดมาจากกำไรที่ออกมา185ล้านบาทเนี่ยยังเป็นภาพที่ต่ำกว่าตลาดคาดนะประมาณ 20% นะ แต่ผมว่าอันเนี้ยเป็นจังหวะที่ดีเลยเพราะว่าถ้าโมเมนตัมของการ turnaround มันยังคงเดินหน้าต่อเนื่องซึ่งผมก็ไปอ่านข่าวดูนะเขาก็บอกว่าไตรมาส 3เขาก็เตรียมขึ้นค่าโฆษณาด้วยนะครับหลังจากเรตติ้งเนี่ยดีวันดีคืนนะครับเพราะงั้นผมคิดว่าถ้าแรงขายมันเริ่มหมดนะผมว่ามันสามารถใช้สูตรเดียวกับ SCGP ได้เลยนะครับงบดีถูก Take Profit นะครับพอเริ่มยืนได้แรงขายเริ่มหมดนะครับเริ่มม้วนเข้ามาเนี่ยผมว่ามันก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อนะเพราะว่าทิศทางของปัจจัยพื้นฐานในข้างหน้าน่ะมันยังถือว่าดีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสรุปหน้าหุ้นวันนี้เนี่ยอาการของหุ้นที่เล่นนะครับเขาก็จะไปเล่นหุ้นที่งบดีนะครับงบจบแล้วทำกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วข้างหน้ามันยังดีต่อนะครับก็จะกลับมาเล่นหุ้นกลุ่มนี้กันนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของหุ้นที่เพิ่งประกาศงบเมื่อเช้านี้นะครับก็เป็นภาพของการขายทำอะไรกันนะครับ profit taking sell on fact ก็ว่ากันไปส่วนหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับช่วงที่ตลาดเปราะบางแบบเนี้ยจังหวะที่ตลาดมันพานิคเนี่ยก็เป็นภาพของการ sell off ขายกันลงมานะครับเราก็ต้องไปเลือกดูนะหุ้นกลางหุ้นเล็กตัวไหนที่งบมันยังดีอยู่และข้างหน้ามันยังดีต่อพวกเนี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับการสะสมซื้อเช่นกันนะครับ ส่วนผู้เล่นในตลาดวันนี้นะครับนักลงทุนสถาบันก็เป็นฝ่ายขายติดต่อกันเป็นวันที่2นะครับวันนี้ขายไป430ล้านบาทรวม2วันทำการเนี่ยก็ขายไปทั้งสิ้น 2,500 ล้านบาทกลมๆนะครับส่วนนักลงทุนต่างชาติเนี่ยน่าสนใจวันนี้นะครับเป็นคนซื้อสุทธิติดต่อกันเป็นวันที่2นะครับวันนี้ซื้อไป 1,433 ล้านบาทรวม2วันก็คือวันศุกร์กับวันจันทร์นะครับซื้อไปทั้งสิ้น 3,600 ล้านบาทนะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าน่าสนใจเพราะว่าถ้าเกิดไปดูในภาพของรายสัปดาห์นะครับอย่างที่เล่าให้ฟังในรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับเมื่อเทปที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสัปดาห์ก่อนหน้านู้นเนี่ยฝรั่งขายไป 8,000 ล้านนะครับแล้วสัปดาห์ต่อมาขายเหลือเพียงประมาณสัก 3,000 ล้านนะครับซึ่งพอไปดูวันศุกร์เริ่มกลับมาซื้อวันนี้วันจันทร์ซื้อต่อเนื่อง อันเนี้ยผมว่าน่าสนใจนะมูฟนี้ของนักทุนต่างชาติผมว่าน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไปดูในเชิงของพฤติกรรมนะครับนักทุนสถาบันน่ะผมว่าเขาเป็นภาพของการเล่นไปตามงบนะครับคืองบตัวไหนที่ออกมาดีอย่างที่เขาคาดไว้นานแล้วน่ะก็ใช้จังหวะเนี้ยในการ take profit ทำกำไรกันนะครับแล้วหุ้นตัวไหนที่ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานข้างหน้าน่ะมันยังดีอยู่นะครับแล้วถูก take profit มาเรียบร้อยแล้วก็เป็นจังหวะที่เขาน่ะมาเก็บหุ้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับส่วนอารมณ์ของต่างชาติเนี่ยมันเริ่มเป็นกลิ่นคล้ายๆว่าอาจจะขายพอแล้วหรือเปล่านะสังเกตดูการขายในภาพสัปดาห์เริ่มค่อยๆลดลงนะครับแล้วพอไปดูสเกลเล็กลงก็เป็นรายวันเริ่มเป็นภาพของการซื้อติดต่อกัน2วันละน่าติดตามมากๆนะครับส่วนมูลค่าซื้อขายวันนี้นะครับก็อยู่ที่ 77,166 ล้านบาทนะครับก็ปรับตัวลงประมาณสัก 6% เมื่อเทียบกับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ สุดท้ายนะครับมาสู่ประเด็นที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราในวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่ 17 สิงหาคมนะครับก็จะเป็นวันสุดท้ายของการรายงานผลประกอบการในไตรมาส 2 แล้วนะครับก็อาจจะมีความผันผวนในเรื่องของการ Sell on Fact บ้าง Buy on Fact บ้างนะครับในช่วงพรุ่งนี้เช้านะครับส่วนประเด็นที่ 2 ก็จะเป็นประเด็นเรื่องของ GDP นะครับอย่างที่เล่าให้ฟังคือว่า GDP ของเราไตรมาส 2 นะครับที่สภาพัฒน์รายงานออกมานะ 7.5% นะครับดีกว่าตลาดคาด 6.6% พรุ่งนี้ก็ต้องมีการเรียกว่ามาวิเคราะห์กันว่าไอ้ไส้ในของการดีกว่าคาดอ่ะมันคืออะไรคือในภาพใหญ่น่ะมันเป็นเรื่องของฐาน GDP ที่ต่ำในปีที่แล้วเพราะฉะนั้นปีนี้ยังไงมันก็โตนะครับแต่ผมไปดูแวบๆเนี่ยไส้ในมันยังคงเป็นภาพเดิมนะครับก็คือเรื่องของการส่งออกนะครับที่เติบโตถึงประมาณสัก 36% นะครับเราก็ต้องไปดูในไส้ในของส่งออกว่าอะไรมันดีนะครับซึ่งผมว่ามันก็คงไม่หนีไปจากเดิมอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนยานยนต์อะไรพวกเนี้ยรวมถึงโลจิสติกด้วยนะครับสังเกตดูวันนี้กลุ่มหุ้นโลจิสติกยืนได้ค่อนข้างแข็งเลยในตอนจังหวะที่ตลาดมันเทลงมานะครับน่าจับตานะ ส่วนประเด็นที่3นะครับก็จะเป็นประเด็นในต่างประเทศนะครับพรุ่งนี้วันที่17ใช่ไหมตลาดก็จะกลับมาเกร็งๆเหมือนเดิมแล้วว่าไอ้วันที่18นะครับซึ่งวันนั้นเฟดจะมีการเปิดเผยเรื่องของรายงานการประชุมธนาคารกลางสหรัฐในรอบที่แล้วตอนเดือนกรกฎาคมแล้วก็ประธานเฟดเจอโรมพาวเวลนะครับก็จะออกมาแถลงแบบหอมปากหอมคอนะครับเพราะฉะนั้นตลาดในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็อาจจะยังเป็นภาพของการเกร็งๆกับประเด็นนี้ไปก่อนนะครับแต่ว่าจะเล่นแบบละเอียดมากขึ้นนะครับไปดูเรื่องของ GDP sector ไหนดี sector ไหนแย่ก็จะเป็นเรื่องของการเลือกเล่นกันนะครับ เอาละครับคราวนี้มาสู่ตัวอย่างแผนการเทรดนะครับจากข้อมูลของวันนี้นะครับผมว่าเราเห็นสิ่งดีๆอยู่ประมาณ3เรื่องนะครับเรื่องที่1ก็คือเส้นค่าเฉลี่ย EMA 200 วันนะครับบริเวณ 1,517 จุดน่ะถือว่าเป็นแนวที่เอาอยู่นะแม้ว่าตอนเช้าเนี่ยจะโฉบลงไปนะครับหลุดนะครับไปอยู่บริเวณ 1,513 นะแต่สุดท้ายก็กลับมันขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อดีที่1คือแนวเนี่ยถือว่าเป็นแนวที่มีนัยสำคัญมากหลุดปั๊บกลับมาได้เร็วนะครับส่วนประเด็นที่2น่าติดตามก็คือนักลงทุนต่างชาติครับนักลงทุนต่างชาติเริ่มมีแรงขายที่เบาลงเบาลงนะครับจาก2สัปดาห์ก่อนหน้านู้นขายไป 8,000 ล้านสัปดาห์ที่ผ่านมาขายไป 3,000 ทั้งๆที่มีการ rebalance นะลดน้ำหนักตัวของ InTouch ลงมาแต่น้ำหนักยังเพียงออกเพียงแค่ประมาณ 3,000 ล้านบาทเท่านั้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาในขณะที่ดูในสเกลของรายวันปรากฏว่าต่างชาติเริ่มกลับมาซื้อ2วันติดละอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับส่วนประเด็นที่3นะครับเรื่องของโควิด -19 บ้านเราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคือเราไม่รู้แหละไอ้ตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยตัวเลขจริงตัวเลขหลอกแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือตัวเลขเนี่ยมันอยู่ในโหมดของการทรงตัวไงประมาณสัก 20,000 คนบวกลบต่อวันฉะนั้นต้องบอกว่าในภาพของตัวเลขนะยังเป็นตัวเลขที่ไม่ได้แย่ไปกว่าเดิมก็ถือว่าเป็นเรื่องข่าวดีแล้วล่ะนะครับดังนั้นนะครับจากประเด็นทั้ง3แบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีมาตรการอะไรที่ออกมาบีบคั้นอะไรรุนแรงไปมากกว่าเดิมนะผมก็คิดว่าการเคลื่อนไหวของ SET Index ในช่วงนี้นะครับกรอบบริเวณด้านล่างนะ1517นะครับกับกรอบบริเวณด้านบน1550นะน่าจะเป็นกรอบของการ sideway ไปได้อีกพักหนึ่งเลยล่ะนะครับเพราะฉะนั้นการเทรดช่วงนี้ก็สามารถเทรดได้นะใกล้ๆบริเวณ1517อาจจะกล้าขึ้นนิดนึงนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเลือกของหน่อยนะครับก็เลือกในบริษัทที่รายงานงบออกมาดีๆ Take Profit ไปแล้วหุ้นยืนได้ข้างหน้ายังดีต่อพวกเนี้ยก็น่าจะเป็นกลุ่มที่สามารถถูกหยิบมาเล่นได้เช่นกันนะครับแต่ต้องไม่ลืมนะบริเวณ150เป็นแนวที่แข็งเช่นกันนะครับถ้าหุ้นหรือ SET Index มันขึ้นไปแถว150แต่ว่าในภาพใหญ่ยังไม่ได้มีพัฒนาการอะไรในเชิงบวกในเรื่องของโควิด -19 บ้านเรานะผมคิดว่าตรงนั้นก็น่าจะเป็นจุดสำหรับการ Take Profit เช่นกันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็แนะนำรายการให้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้ช่วงเย็นๆครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีๆเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ